เอาละครับ มาแม่แล้วจะมานี่สวยยาสมาอยู่นี่ มันบ่แม่นเมืองสู นี่แม่นเมืองของกู ถ้าบ่เด้อหลานน้อย สุไปทางกำเวียงจันทน์จังสิแม่น ทางตาละตาไปเร็วอังแก่น สิไปได้จังใด กูสิหาให้ตาสีเลยว่าอินกะกับเปียดเพียงไปจอยบ่เห็น บ่เห็นละกะตาเว้นคอยบาดังเหือลอยลองละกะน้ำปาดตองน้ำปาดตองละเหือหล่นหลังมา อยู่ท่าขึ้นเถิงเหือข้ามตัง กระพงเสียงลาน กระพงเสียงลานไปได้แดนเดียวเดียว เห็นไม้บาดำจันเป็นตา กะต้นมากาเป็นบัวของแสง ต้นมากแข้ง ต้นมากแข้งหน่วยทอของเพียง ในเสถียรเมืองเฮา จังได้เศร้าการสร้าง การสร้างจังได้จัดการตั้งเวียงจันทน์ว่าสนั่น อันนั้นแล้วนั้นอาเบิ่งเบียนเวียงจันทน์ พวกปะฮูนาคน้ำแถวขึ้นเครื่องเวียง อันนาเขตนี้นะแม่นขอบเปิ้งอดีตต่อละพระบาท ทั้งเชียงขวัญเชียงของไหลเจ้าของไปหน้าตาละตาเป็นเต้าของมาตูบซอง ตูบซองเลี้ยงกระใสน้องน้องสองกะตะปังโก เอาละฮะนี่แม่พนาคนจังสาโป่งโป่งเท่าตัวปัตตภี เมืองพาราณสีแต่กลัวมาขึ้นกลางคืนมีห้องกลางเดือนใสหง เคยได้ยินบ่พอลุงผู้ได้ลำจังคอยคอยจอยบ่ได้เรียน บ่าวสมบูรณ์นี่ได้เปิดเบิ่งเพียนประวัติเรื่องเวียงจันทน์ มาประพันธ์เสียงกันเบิ่งกันวันนี้ ข้าต่อจากนี้ผู้ใดมาของนัง ของนังเป็นหยังจะเศร้าร้องบ่ว่าก่อน อันนี้แม่อีแม่พนายกนี่ยกที่สองมาต่อรองกันเข้ามาเว้าบอดเวียงจันทน์ไว้พ่อเป็นสังเขปฝากตอนอีพ่ออีแม่เฮานะครับ พี่น้องเฮาชาวหินลาด พี่น้องเฮาชาวหนองสองห้อง ฝากไว้เป็นนิทานทางประวัติศาสตร์จะเรื่องหนึ่งสะก่อน มานี่หันเข้ามาหาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมา มื้อนี้บวชลูกให้เป็นสงฆ์ บวชลูกให้เป็นสงฆ์เข้าสู่ฮ่มกาสาวพัสตร์ปัดแล้วซึ่งเนื้อนาบุญสิได้ค้ำจุนพุทธศาสนา มื้อนี้สมบูรณ์ปากไฟมยุรีดาวกระจาย บ่มีหยังมาตรงโฮมเส้นทางกองบุญกองบวช มีตั้งแต่เสียงร้องเสียงลำมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำคุณพ่อคุณแม่บ้านเฮาเนาะครับเนาะ